เพื่อไม่เป็นการพลาดวิดีโอใหม่ๆของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องจัดอันดับ Channel นะครับผม และวันนี้ผมก็มีคอนเทนต์ที่น่าสนใจมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคย กับคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าเปรียบเทียบ 8 วัคซีนโควิด อันไหนดีและน่าฉีดที่สุด ต้องยอมรับเลยว่าณตอนนี้โควิด-19 ได้ลามไปทั่วโลกแล้ว แถมยังส่งผลกระทบต่อองค์รวมเป็นวงกว้าง ซึ่งแน่นอนว่ามนุษย์อย่างเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ มีการผลิตวัคซีนต่างๆออกมามากมายหลายยี่ห้อเพื่อที่จะป้องกันโรค covid19 นี้ ซึ่งหลายบริษัทในต่างประเทศต่างประสบความสำเร็จในการพัฒนาและผลิตวัคซีน และสำหรับเรื่องนี้เองเราต้องยอมรับว่าการผลิตวัคซีน covid19 ถือว่าเป็นการผลิตวัคซีนที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกเลยก็ว่าได้ แถมยังมีการนำเทคโนโลยีวัคซีนสมัยใหม่อย่าง mRNA เป็นการใช้สารพันธุกรรมสังเคราะห์ที่จำลองมาจากสารพันธุกรรมของไวรัส แทนการใช้เชื้อตายทั้งตัวของไวรัสนั้นนำมาใช้จริงในมนุษย์เป็นครั้งแรก ซึ่งสำหรับเรื่องนี้เองถือว่าเป็นความก้าวหน้าครั้งยิ่งใหญ่ในวงการของวิทยาศาสตร์และวงการแพทย์เลยทีเดียว เอาละครับผมพูดมาขนาดนี้หลายๆคนคงอยากจะรู้แล้วว่าวัคซีน 8 ตัวที่ผมนำมาเปรียบเทียบกันในวันนี้จะมีวัคซีนตัวไหนบ้าง ถ้าหากว่าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยกับวัคซีนตัวที่ 1 BNT 162B2 ของบริษัท Pfizer BioNTech สำหรับวัคซีนของบริษัท pfizer นั้น ถือเป็นวัคซีนชนิด mRNA ซึ่งเจ้า mRNA ตัวนี้จะทำหน้าที่สอนเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันของเราให้ผลิตโปรตีนหนามที่มาจากเปลือกหุ้มของไวรัส covid19 จากนั้นเจ้าโปรตีนหนามนั้นจะถูกส่งไปที่ผิวของเซลล์ เพื่อที่จะไปกระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาวของร่างกายเราให้ต่อต้านเชื้อไวรัส ในการฉีดวัคซีนตัวนี้ต้องฉีด 2 โดสนะครับผมแล้วก็ใช้ระยะเวลาห่างกันระหว่างโดสถึง 3 สัปดาห์ ซึ่งประสิทธิภาพโดยรวมของเจ้าวัคซีนของบริษัท pfizer ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 81.8 ถึง 95% เลยทีเดียว แต่ข้อจำกัดของวัคซีนตัวนี้ก็คือการเก็บรักษา นั่นก็เพราะว่าเจ้าวัคซีนตัวนี้ต้องเก็บในอุณหภูมิ-60 องศาถึง 80 องศา ถ้าเก็บในอุณหภูมินี้จะสามารถเก็บได้นานถึง 6 เดือน แต่ถ้าเก็บในอุณหภูมิ-15 ถึง-25 องศานั้น จะมีอายุเพียงแค่ 2 สัปดาห์เท่านั้น และในส่วนของผลข้างเคียงของวัคซีนตัวนี้นั่นก็คือบริเวณที่ถูกฉีดนั้นจะบวมแดง และอาจมีผลต่อร่างกายก็คือความหนาวสั่นปวดหัวและอ่อนเพลีย และสำหรับกลุ่มคนที่ไม่ควรจะฉีดวัคซีนตัวนี้นั่นก็คือผู้ที่มีอาการรุนแรงและแพ้ต่อส่วนประกอบของวัคซีนที่มีสาร PEG หรือสารโพลีซอร์เบต หรือถ้าหากว่ามีอาการแพ้รุนแรงในการฉีดเข็มแรกแล้วแนะนำว่าเข็มที่ 2 ก็ไม่ควรฉีดนะครับ และในส่วนของราคาต่อโดสนั้นก็อยู่ที่ประมาณ 20 ดอลลาร์หรือว่าประมาณ 600 บาทบ้านเรานั่นเอง และในส่วนประสิทธิภาพการป้องกันของวัคซีนนั้นจะเริ่ม 7 วันหลังจากที่เราได้รับโดสที่ 2 นั่นเอง ส่วนอายุของผู้ที่สามารถรับวัคซีนตัวนี้ได้นั่นก็คือ 16 ปีขึ้นไปนะครับเอาละครับ เราไปดูวัคซีนตัวต่อไปของเราเลยดีกว่ากับวัคซีนตัวที่ 2 mRNA 273 ของบริษัท moderna สำหรับบริษัท moderna นั้นใช้วัคซีนชนิด mRNA ซึ่งการทำงานของวัคซีน mRNA นั้นจะสอนให้เซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันของเราผลิตโปรตีนหนามที่มาจากเปลือกหุ้มของไวรัส covid19 จากนั้นโปรตีนหนามจะถูกส่งไปที่ผิวของเซลล์แล้วกระตุ้นให้เซลล์เม็ดเลือดขาวต่อต้านไวรัสเรียกได้ว่าการทำงานของวัคซีนตัวนี้ก็จะคล้ายๆของบริษัท pfizer นะครับผมแต่สิ่งที่แตกต่างกันนั่นก็คือการเก็บรักษาของวัคซีนตัวนี้นะครับผมก็เริ่มกันที่ -15 องศาถึง -25 องศาเซลเซียสสามารถเก็บได้นานถึง 6 เดือนหรือถ้าหากว่าเก็บในอุณหภูมิตู้เย็นทั่วไปนั้นสามารถเก็บได้ถึง 30 วันและจำนวนในการรับวัคซีนนั้นก็อยู่ที่ 2 โดสซึ่งโดส 1 กับโดส 2 จะฉีดห่างกันเป็นเวลา 4 สัปดาห์สำหรับวัคซีนตัวนี้อายุเฉลี่ยที่ฉีดได้ก็คือ 18 ปีขึ้นไปซึ่งก็ต้องบอกว่าประสิทธิภาพของวัคซีนตัวนี้ณปัจจุบันก็อยู่ที่ 94% และในส่วนผลข้างเคียงของวัคซีนตัวนี้นั่นก็คือบริเวณที่ฉีดนั้นจะปวดบวมแดงส่วนผลต่อร่างกายโดยรวมนั้นก็อาจจะมีอาการหนาวสั่นปวดหัวและอ่อนเพลียและในส่วนคนที่ไม่ควรฉีดวัคซีนตัวนี้นั่นก็คือกลุ่มคนที่มีอาการแพ้รุนแรงต่อส่วนประกอบของวัคซีนหรือว่าสาร PEG หรือสารพอลีซอร์เบตรวมไปถึงคนที่มีอาการแพ้รุนแรงเมื่อฉีดเข็มแรกด้วยนะครับผมไม่ควรฉีดเข็มที่ 2 ต่อและในส่วนของราคาต่อโดสนั้นก็อยู่ที่ 15-25 ดอลลาร์สหรัฐหรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ 450 บาทถึง 750 บาทต่อโดสนั่นเองและคาดว่าการป้องกันของวัคซีนนั้นจะเริ่มต้นเมื่อ 14 วันหลังจากได้รับโดสที่ 2 นะครับเอาละครับผมเราไปต่อกันที่วัคซีนตัวต่อไปของเราเลยดีกว่ากับวัคซีนตัวที่ 3 โคโรนาแวคของบริษัท sinovac สำหรับวัคซีนโคโรนาแวคนั้นใช้เป็นชนิดวัคซีนเชื้อตายซึ่งข้อดีของเชื้อตายนั้นสามารถเก็บรักษาได้นานกว่าวัคซีนเชื้อเป็นซึ่งเจ้าวัคซีนตัวนี้สามารถเก็บไว้ได้ในตู้เย็นทั่วไปนานถึง 3 ปีและในส่วนวิธีการทำงานของวัคซีนนั้นก็คือเชื้อไวรัสจะถูกทำให้อ่อนแรงลงและก็จะหมดคุณสมบัติในการแบ่งตัวด้วยสารเคมีซึ่งวัคซีนตัวนี้มีส่วนผสมของสารกระตุ้นภูมิคุ้มกันเพื่อที่จะกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวตอบสนองต่อวัคซีนได้ดียิ่งขึ้นและในส่วนของจำนวนการรับวัคซีนนั้นต้องรับ 2 โดสซึ่งแต่ละโดสต้องใช้เวลาห่างกันถึง 2 สัปดาห์และในส่วนของอายุเฉลี่ยที่สามารถฉีดได้นั่นก็คือ 18-59 ปีและจากการวิจัยนะครับผมวัคซีนชนิดนี้มีประสิทธิภาพ 50.7% และในส่วนผลข้างเคียงนะครับผมจะรู้สึกปวดในบริเวณที่ฉีดและผลต่อร่างกายโดยรวมนั้นจะมีอาการปวดหัวและบางทีอาจจะมีอาการชาเป็นอัมพาตและในส่วนกลุ่มคนที่ไม่ควรฉีดนะครับผมก็คือกลุ่มคนที่กำลังเป็น covid19 อยู่นั่นเองเพราะถ้าหากว่าคุณเป็น covid19 อยู่และฉีดวัคซีนตัวนี้เข้าไปอาจจะทำให้อาการคุณทรุดเพิ่มมากกว่าเดิมก็ได้และสำหรับราคาต่อโดสของวัคซีนตัวนี้นะครับผมก็อยู่ที่ 15-30 ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ 450 บาทถึง 900 บาทไทยและคาดว่าการป้องกันของวัคซีนตัวนี้จะเริ่มต้นเมื่อ 14 วันหลังจากได้รับโดสที่ 2 แล้ว อย่างไรก็ตามสำหรับวัคซีนตัวนี้ก็ยังคงต้องจับตาดูต่อไปเกี่ยวกับผลข้างเคียง เอาละครับผมเราไปต่อกันที่วัคซีนตัวต่อไปของเราเลยดีกว่ากับวัคซีนตัวที่ 4 CHAD0X1 nCoV-19 ของบริษัท astrazeneca สำหรับวัคซีนของบริษัท astrazeneca นั้นถือว่าเป็นวัคซีนชนิดไวรัสเวกเตอร์ ซึ่งเจ้าวัคซีนตัวนี้สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นทั่วไปได้นานถึง 6 เดือน ในส่วนของการทำงานของวัคซีนตัวนี้นั้น จะใช้ไวรัสเวกเตอร์ที่ชื่อว่า ChAd0x1 ซึ่งจะนำเอารหัสสารพันธุกรรมส่วนโปรตีนหนามเข้าสู่เซลล์ และเมื่อเข้าสู่เซลล์แล้วจะเกิดการแปลงรหัสสารพันธุกรรม กลายไปเป็นโปรตีนหนามเพื่อที่จะกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวสร้างภูมิคุ้มกันต่อโปรตีนหนามต่อไป ซึ่งจำนวนโดสที่ฉีดนั้นก็อยู่ที่ 2 โดสนะครับผมและใช้เวลาห่างกันถึง 4-12 สัปดาห์เลย และในส่วนของอายุที่สามารถฉีดได้นั่นก็คือ 18 ปีขึ้นไป แต่ว่าในบางประเทศนั้นห้ามผู้ที่มีอายุเกิน 65 ปีฉีด และในส่วนของประสิทธิภาพของวัคซีนตัวนี้ก็อยู่ที่ 70.4 ถึง 82.4% นั่นเอง และในส่วนผลข้างเคียงนั้นก็คือจะปวดในบริเวณที่ฉีด ผลต่อร่างกายโดยรวมก็คือจะมีอาการปวดหัวอ่อนเพลียปวดกล้ามเนื้อ มีไข้สูงหนาวสั่นปวดตามข้อคลื่นไส้ หรือบางคนอาจจะมีผลข้างเคียงเกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือด ส่วนกลุ่มคนที่ไม่ควรฉีดวัคซีนตัวนี้นั่นก็คือ ผู้ที่มีอาการแพ้รุนแรงต่อส่วนประกอบของวัคซีน หรือว่ากำลังมีไข้สูง แนะนำว่ายังไม่ควรฉีดวัคซีนตัวนี้ และในส่วนของราคาก็อยู่ที่ 4 ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณ 120 บาทไทย และคาดว่าการป้องกันของวัคซีนนั้นจะเริ่มต้นเมื่อ 15 วันหลังจากที่ได้รับโดสที่ 2 เอาละครับผมเราไปต่อกันที่วัคซีนตัวต่อไปของเราเลยดีกว่ากับวัคซีนตัวที่ 5 JNJ 78436735 ของบริษัท Johnson & Johnson สำหรับวัคซีนที่ชื่อว่า JNJ 78436735 ใช้วัคซีนชนิดไวรัสเวกเตอร์ ซึ่งวัคซีนชนิดนี้สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นทั่วไปได้เป็นเวลานานถึง 3 เดือน ในส่วนของวิธีการทำงานของวัคซีนก็คือใช้ไวรัสเวกเตอร์ที่ชื่อว่า AD26 ส่งรหัสพันธุกรรมของโปรตีนหนามเข้าไปสั่งการเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันให้ผลิตโปรตีนชนิดนี้ จากนั้นโปรตีนหนามไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้ต่อต้านเชื้อไวรัส และในส่วนจำนวนโดสที่สามารถฉีดได้นั่นก็คือ 1 โดสและผู้ที่จะฉีดได้ต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไป และประสิทธิภาพของวัคซีนตัวนี้ก็อยู่ที่ 66.9% และในส่วนผลข้างเคียงนั้นบริเวณที่ฉีดจะมีอาการปวด รวมถึงมีไข้สูง ปวดกล้ามเนื้ออ่อนเพลียและคลื่นไส้สำหรับคนที่ไม่ควรฉีดวัคซีนชนิดนี้ก็คือผู้ที่มีอาการแพ้รุนแรงต่อส่วนประกอบของวัคซีนนั่นเอง และราคาต่อโดสของวัคซีนชนิดนี้ก็อยู่ที่ 10 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 300 บาทประเทศไทย ในส่วนของการป้องกันของวัคซีนนั้นคาดว่าจะเริ่มต้นหลังจากฉีดวัคซีน 14 วันเอาล่ะครับ เราไปต่อกันที่วัคซีนชนิดต่อไปของเราเลยดีกว่ากับวัคซีนชนิดที่ 6 NVX-CoV 2373 บริษัท novavax สำหรับวัคซีนที่ชื่อว่า NVX-CoV 2373 นั้นใช้ชนิดวัคซีนเป็นโปรตีน ซึ่งสามารถเก็บรักษาได้ในตู้เย็นทั่วไปนานถึง 6 เดือน และวิธีการทำงานของวัคซีนก็คือ โปรตีนหนามที่ผลิตจากเซลล์แมลงได้ถูกผสมเข้ากับสารกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ให้เม็ดเลือดขาวนั้นตอบสนองต่อตัวโปรตีนหนามได้ดียิ่งขึ้น โดยวัคซีนตัวนี้จะไม่ต้องพึ่งเซลล์ของร่างกายเรา ในการผลิตวัคซีนหนามเหมือนกับวัคซีนชนิดอื่นๆ ซึ่งจำนวนโดสที่ต้องฉีดนั่นก็คือ 2 โดสนะครับผมและใช้เวลาห่างกันถึง 3 สัปดาห์ และผู้ที่ฉีดต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไป ส่วนประสิทธิภาพของวัคซีนชนิดนี้นั้นก็อยู่ที่ 89.3% และในส่วนผลข้างเคียงนั้นบริเวณที่ฉีดจะเกิดอาการปวด ซึ่งบางรายอาจจะมีผลทำให้ต่อมน้ำเหลืองโต รวมถึงตัวร้อน มีไข้แล้วก็อ่อนเพลียคลื่นไส้ด้วยนะครับ ส่วนคนที่ไม่ควรฉีดนั้นก็คือผู้ที่มีอาการแพ้รุนแรงต่อสัดส่วนประกอบของวัคซีนนั่นเองในส่วนราคาจำหน่ายต่อโดสของวัคซีนชนิดนี้ก็อยู่ที่ 16 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 480 บาทไทย และคาดว่าการป้องกันของวัคซีนนั้นจะเริ่มต้นเมื่อ 7 วันหลังจากได้รับวัคซีนแล้ว เอาละครับผมเราไปต่อกันที่วัคซีนตัวต่อไปของเราเลยดีกว่ากับวัคซีนตัวที่ 7 sputnik-v บริษัท sputnik-v สำหรับวัคซีนที่ชื่อว่า sputnik-v นั้นถือว่าเป็นวัคซีนชนิดไวรัสเวกเตอร์และการเก็บรักษาวัคซีนชนิดนี้สามารถเก็บได้นาน 6 เดือนถ้าหากว่าอยู่ในอุณหภูมิ -18 องศาเซลเซียส หรือถ้าเก็บในอุณหภูมิตู้เย็นทั่วไปก็เก็บได้นาน 3 เดือน ซึ่งวิธีการทำงานของวัคซีนชนิดนี้หลักการก็เช่นเดียวกับไวรัสเวกเตอร์อื่นๆ โดยใช้ไวรัสที่ชื่อว่า AD26 เป็นพาหะนำรหัสพันธุกรรมส่วนโปรตีนหนามเข้าไปในเข็มแรก และจะใช้ไวรัส AD5 เป็นพาหะนำวัคซีนเข้าไปในเข็มที่ 2 ซึ่งจำนวนโดสก็อยู่ที่ 2 โดสและใช้เวลาห่างกัน 3 สัปดาห์ และอายุที่สามารถฉีดได้ก็คือ 18 ปีขึ้นไป ในส่วนประสิทธิภาพของวัคซีนชนิดนี้ก็อยู่ที่ 91.1% เลยทีเดียว ซึ่งผลข้างเคียงในบริเวณที่ฉีดนั้นก็จะมีอาการปวดบวมแดง นอกจากนี้จะมีอาการปวดหัวอ่อนเพลีย ปวดกล้ามเนื้อและผื่นขึ้น และก็ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีอาการแพ้รุนแรงต่อส่วนประกอบของวัคซีนฉีดนะครับ ซึ่งราคาต่อโดสนั้นก็อยู่ที่ 10-13 ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณ 300-390 บาทไทย ในส่วนของการป้องกันคาดว่าการป้องกันของวัคซีนจะเริ่มต้นเมื่อ 14 วันหลังจากการฉีดวัคซีนเข็ม 2 เอาละครับผมเราไปต่อกันที่วัคซีนชนิดต่อไปของเราเลยดีกว่ากับวัคซีนชนิดที่ 8 BBI BP CORV บริษัท sinopharm สำหรับวัคซีน BBI BP CORV ของบริษัท sinopharm ใช้วัคซีนชนิดวัคซีนเชื้อตาย และสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นทั่วไปได้นานถึง 3 ปี ซึ่งวิธีการทำงานของวัคซีนชนิดนี้นั่นก็คือ เชื้อไวรัสจะถูกทำให้อ่อนแรงและหมดคุณสมบัติในการแบ่งตัวด้วยสารเคมี ซึ่งตัววัคซีนเองก็มีส่วนผสมของการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน เพื่อที่จะกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวนั้นตอบสนองต่อวัคซีนได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งจำนวนโดสที่ต้องฉีดนั่นก็คือ 2 โดสและใช้เวลาห่างกัน 3-4 สัปดาห์ ในส่วนของค่าอายุที่ฉีดได้นั่นก็คือตั้งแต่ 18 ปีถึง 60 ปีนั่นเองซึ่งประสิทธิภาพของวัคซีนตัวนี้ตอนนี้ก็อยู่ที่ 79.3% โดยผลข้างเคียงหลังจากการฉีดนั่นก็จะมีอาการปวดบวมแดงจุดที่ฉีด แล้วก็ปวดหัวปวดกล้ามเนื้อผื่นขึ้น รวมถึงมีไข้ ส่วนราคาต่อโดสนั้นก็จะอยู่ที่ 30-35 ดอลลาร์สหรัฐ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ 900-1,150 บาท สำหรับคนที่ไม่ควรฉีดนั่นก็คือกลุ่มคนที่แพ้ส่วนผสมของยา รวมไปถึงกลุ่มคนที่มีการติดเชื้อโควิด -19 อยู่นั่นเอง ในส่วนของการป้องกันคาดว่าการป้องกันของวัคซีนจะเริ่มต้นเมื่อ 14 วันหลังจากที่ได้รับโดสที่ 2 และทั้งหมดนี้ก็คือเปรียบเทียบ 8 วัคซีนอันไหนดีและน่าฉีดที่สุด เป็นยังไงบ้างครับผมมีวัคซีนตัวไหนที่ถูกใจคุณหรือเปล่า อย่างไรก็ตามเรายังคงต้องติดตามสถานการณ์อนุมัติการนำเข้าวัคซีนอยู่ต่อเนื่อง นั่นก็เพราะว่าวัคซีนบางตัวนั้นยังมีข้อจำกัดในการขนส่งอยู่ ซึ่งแน่นอนว่ายังคงมีคำถามเกี่ยวกับวัคซีนอีกมากมาย ที่รอคำตอบอยู่ อย่างไรก็ตามทางช่องจัดอันดับ Channel ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณหมอและคุณพยาบาล และนักรบเสื้อกาวทุกท่าน รวมไปถึงนักวิทยาศาสตร์ทุกคนที่กำลังทำการพัฒนาวัคซีนอยู่ และก่อนจากกันไปถ้าหากว่าคุณดูคลิปวิดีโอนี้แล้วรู้สึกถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้ผมต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ